กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television TikTok Twitter เพจและ Instagram ต้องชูธงโต้อำนาจชั่ว และก็ต้องขยันหมั่นเพียรป้อนข้อมูลให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถ้าผมขี้เกียจสักคนหนึ่ง สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนมันตัวเป็นขน อ้างว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ประชาชนชาวไทยก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้ล่ะครับ แต่พอมีฤดูการติดสัตว์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งไปเป็นเบ้ผู้ว่าราชการจังหวัดเทกระโถน ประจำจังหวัดนั้นๆ ออกกันไปหาเสียงกันใหญ่เลยครับหวัดดีผู้คนกันแต่พวกนี้มันรู้ไม่จำเป็นต้องหวัดดีมากหรอกนันทิดาแก้วบัวสาย ผัวลงเมียขึ้น ชลบุรีพ่อตายลูกขึ้นสาแก้ว <laughs> มันก็มาในทำนองเดียวกัน นี่คือการเลือกตั้งประชาธิปไตยครึ่งใบใต้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นนักสู้ที่จะมาพูดแบบผม มันก็เอาตัวรอดกันทั้งนั้นเพราะว่าถ้ามาพูดแบบผมนี่ไม่มีทางได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาคสช.ศูนย์คะแนนเลย หรือไม่ได้มีตำแหน่งอื่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทุกคนยังหุบปากเงียบครับท่านที่เคารพทาสสยาม แฟนรายการผมบางคนที่เขาเรียกว่าเป็นพวกเหลืองล้มเจ้าหรือว่าเป็นพวกสลิม ก็มักจะเข้ามาตอแยใน TikTok บ้างใน YouTube บ้าง ว่ามันเกี่ยวอะไรกับการหมอบกราบ กรณีที่ผมจะไปแจ้งจับไอ้อาภิวัฒน์ขันทอง มนุษย์ผู้อหังกาประกาศตนเองว่าเป็นเจ้าพนักงาน เป็นรัฐมนตรีผู้ช่วยแล้วก็ไปจับมือกับพนักงานสอบสวนชั่ว รับแจ้งเท็จ ผมก็ตอบท้ายว่า เพราะผมเป็นนักสู้ ปลัดแรมโบ้จึงไม่มีการหมอบกราบ ตายก็ครั้งเดียวเกิดก็ครั้งเดียวเท่ากัน กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่รู้ใครตายก่อนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราพบสัจธรรมเช่นนี้มันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละครับ เกิดมาชีวิตหนึ่ง ทหารหาญของชาติบรรพบุรุษของผมปกป้องแผ่นดินก็ดาบปลายปืนวิ่งชนกับทหารญี่ปุ่น เราทหารหาญของพันธมิตรก็เอารถถังวิ่งไล่ยิงกับได้หรือว่านาซีสมุนรับใช้ของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ตายกันเป็นเบือครับนี่แหละเขาเรียกว่าชายชาตรีชายชาติทหาร แต่ประเทศไทยทุกวันนี้มันเป็นชายชาติหน้าตัวเมียเยอะครับท่านที่เคารพ กัดก็ลับหลังเผชิญหน้าก็ไม่กล้าถ้ามันไปพบกันร้านกาแฟข้างสนามมวยเวทีราชดำเนินมันก็ปอดแหกไม่กล้ามาหรอก เพราะมันกลัว เนื่องจากลูกพี่มันไม่มาด้วย ไอ้ชายชาติหน้าตัวเมียในประเทศไทยนี่มันมีเยอะ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้องประชาชนชาวไทยก็จะลืมอะไรง่ายๆเพราะตัวเองไม่โดนกระทืบเอง แม่ของจ่านิว หรือว่าบัณฑิตรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นน้องของผมนี่นะครับ แกก็นำทัพมาตลอดเวลา ในการต่อสู้เพื่อความถูกต้องทางรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง จ่านิวนี่ผมให้ความยกย่องนับถือมากกว่าไอ้สสโรมนะ เพราะว่าสสโรมก็เป็นนักสู้ก็จริงแต่ว่ามันสู้เพื่อได้ตำแหน่งแต่แล้วมันก็ปอดแหกไปอะฮะ ก็อาจจะสู้นิดสู้หน่อยแต่ว่าจะถ้ามันจะสู้จริงมันต้องมาออกคลิปแบบผมเนี่ยไอ้สสโรมอ่ะ นี่ไอ้พวกนี้ท่านสังเกตดูว่าพอได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแค่ลาออกประท้วงหรือสาบานสัตย์แกล้งไม่ให้ครบตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะพรรคไหนอ่ะขี้ขลาดกันทั้งนั้นเพราะมันอยากได้เงินเดือน สองสามแสนและผลประโยชน์อื่นๆให้ประชาชนจะพึ่งมาพึ่งพาได้ยังไง พอฤดูการติดสัตว์ไปหาเสียงแม้คึกกันใหญ่ทุกพรรคการเมืองแต่ตอนนี้ แม่จานิว ศาลอาญาได้พิพากษายกฟ้อง เพราะว่าการที่บก.ปอทหรือพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจพนักงานอัยการอุตริไปฟ้องแม่จานิวว่า มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หมิ่น องค์พระมหากษัตริย์ อาฆาตมาตร้ายองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท แค่พูดว่าจ้าเท่านั้น อัยการส่งฟ้องไปได้ยังไง ที่คดีใหญ่ๆมากมายอัยการเองก็ยังสั่งไม่ฟ้องเช่น เฟอร์รารี่ของกระทิงแดงเนตรนาคสุขท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้มันก็คือคดีมันทำตามนายสั่ง ในที่สุดศาลก็บอกว่ายกฟ้องเถอะมันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งดูหมิ่นพระมหากษัตริย์สองอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ สามหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ราชินีและรัชทายาท แต่ว่าคนทุกคนนะครับรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยเวลาโดนแจ้งความดำเนินคดี ผมนี่ทุกข์ทรมานมากอันดับแรกเราต้องหาค่าน้ำมันรถไปติดต่อทนายความและทนายความมีที่ไหนที่จะทำฟรีโกหกทั้งนั้นแหละอันดับแรกต้องให้เขาก่อนห้าพัน เพื่อที่จะไปเขียนไปสู้แทนเรา แล้วก็ไปหาข้อกฎบัตรกฎหมายเราเองก็ค้นหากันไป ทุกข์ทรมานตลอดกว่าจะชนะคดีชั้นต้นก็แพ้ พอแพ้ผมก็ต้องสู้อุทธรณ์ อุทธรณ์ก็รอใจตุ๊บตุ๊บตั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 บตุ้มตุ้ม <laughs> เพราะดูท่าทีแล้วท่าจะชนะยากอะมหาเศรษฐีอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์ประเทศไทยโอ้โหพระสังหายของใครก็เป็นที่รู้ ก็ชนะก็สบายใจหน่อยแล้วหลบหลบซ่อนซ่อนพอศาลฎีกาก็ไปกันใหญ่อีกเอ๊ะมันจะชนะหรือเปล่า ชนะศาลฎีกาก็ดีอกดีใจได้ไม่กี่เดือนไปฟ้องกลับ ศาลแพ่งชั้นต้นบอกว่าที่ โจทก์มาฟ้องกลับนี้แต่ พิจารณาแล้ว โจทก์แพ้ในชั้นต้น และไม่อ้างถึงคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ฎีกาเลยและนี่หมายความว่าอย่างไงผมก็ไม่มีช่องทางก็ปรึกษาทนายความแก่ๆที่ใกล้ตาย ว่านี่ท่านทนายความบอกผมหน่อยผมจะฟ้องผู้พิพากษาศาลแพ่งชั้นต้นอย่างไงแต่ว่าผมร้องเรียนประธานศาลฎีกาไปแล้วแกเขาบอกอย่าอย่าอย่าประหลัดอย่ามายุ่งกับผู้พิพากษาเลยเดี๋ยวอาชีพผมจะตีบตันอ้าวมันไปอย่างนั้นเสียอีก เพราะฉะนั้นการที่แม่จ่านิวชนะคดีขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าคนที่จะต้องรับผิดมันต้องมีครับแต่ประเทศไทยเรามันไม่ค่อยมีคนที่จะสู้เพราะบอกว่าถ้ารบนายกินขี้หมาดีกว่า มาตราสองร้อยผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาหรือจัดการให้เป็นไปตามหมายอาญา กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งอันเป็นการมิชอบเพื่อจะช่วยบุคคลหนึ่งบุคคลใด มิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หกเดือนถึงเจ็ดปี ถ้าการกระทำหรือไม่กระทำนั้นเป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด ต้องรับโทษรับโทษหนักขึ้นหรือต้องถูกบังคับตามวิธีการเพื่อความปลอดภัยผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต นี่ครับท่านที่เคารพ มาตราสองร้อยทองใบทองเปาเถียงกับผมในสถานีวิทยุและโทรทัศน์ ทนายแม็กไซไซแล้วนั่นไงบอกปลัดแรมโบ้ไปเอามาจากไหนมาตราสองร้อยมีเหรอผมไม่เคยได้ยินอ้าวผมก็บอกว่ากำนันแกล้งจับผัวเขาเพื่อจะเอาเมีย ก็คุกตลอดชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นอัยการแกล้งฟ้องพนักงานสอบสวนแกล้งจับแกล้งฟ้องเอาหลักฐานเท็จปกปิดหลักฐานบางอย่างมันก็ต้องติดคุกตลอดชีวิต แต่ว่าในประเทศนี้มันมีน้อยมากในคำพิพากษาศาลฎีกา ก็เหมือนที่ผมเอาชนะเปรมชัยกาญสูตรอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์มา คำพิพากษาฎีกาที่ เก้าห้าสามหกทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่สิบสี่สิงหาคมสองห้าห้า แปด รัฐธรรมนูญคุ้มครองประชาชนในการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการแสดงความเห็นด้วยความสุจริตประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบเก้าก็ปกป้องไม่มีความผิด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ปกป้องไม่ให้ผู้คนที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐมีส่วนร่วมทางการเมือง ไม่มีความผิดเพราะเป็นหน้าที่แต่ไอ้ลุยล้อบริวารของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์มันโง่ควายมันก็เที่ยวไล่แจ้งจับไอ้ตำรวจพนักงานสอบสวนก็ยิ่งงี่เง่าหนักเข้าไปอีกรับแจ้งแล้วก็สำนวนสอบสวน แค่รับแจ้งมันไม่ได้สอบอะไรเลยมันออกหมายเรียกแล้วเหมือนกับที่มันออกหมายจับส่งเดชหลายสอนอนะครับท่านที่เคารพผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพวกนี้มันเด็กที่อยู่กระเป๋าเสียส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นจึงทำให้ความ ไม่ฉลาดและไม่รอบรู้ในรัฐธรรมนูญ ในกฎหมาย ในพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้อง จึงอ่อนปวกเปียกครับในที่สุดพอไปถึงศาลศาลยกฟ้องพอศาลยกฟ้องมันก็ลิงโลดไอ้พวกนี้ทั้งพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการตำรวจบกปทที่จับ มันก็สบายต่อไปวิ่งเข้าโรงเรียนผู้กำกับ วิ่งเป็นผู้การนี่คือสิทธิของประชาชนชาวไทยที่เราขาดไอ้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนราษฎรเขาเรียกว่าไอ้พวกผู้แทนปวงชนกำมะลอ มาดึงเหิมเกริมสบายเนี่ยกินอิ่มหมีพีมันได้เมียน้อยได้กิ๊ก แล้วก็ไปพัวพันกับกินแรงงานต่างด้าวแรงงานเถื่อนสมน้ำหน้าตอนนี้มันโควิดเลยระบาดอีกรอบที่หายไวป่วงกันไปสวัสดีครับ